ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแค้นชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆ
ไหนว่า
ท่านมองหาอันใดหรือ
ข้าขอถามอันใดท่านหน่อย
อันใดหรือ ท่านมาด้อมด้อมมองมองอะไรแถวนี้
ท่านอยู่หมู่บ้านที่นี่ใช่หรือไม่
ข้าเป็นผู้ใหญ่ ดูแลหมู่บ้านนี้ชื่อนายผ่อง
อ๋อ ท่านผู้ใหญ่ผ่องนี่เองงั้นดีเลยเออ ท่านพอจะรู้จักเรือนายเชมหรือไม่
นายชะเอม เมียที่ชื่อกาหลงใช่หรือไม่
นายข้าบอกให้มาหาเรือนายเชมแต่เมียนายเชมชื่อเสียงเรียงอันใดเออข้าไม่รู้ดอก
แล้วท่านมาหาทำไมหรือ
ก็ข้าบอกแล้วไงว่านายข้าให้มาหาเรือนายเชมแต่ถ้าท่านมีปัญหาอันใดนะเดี๋ยวพอเพอนายข้าท่านก็สอบถามกันเองแล้วกัน
อืมเอางี้ เดี๋ยวข้าพาไปเอง
<laughs> งั้นดีเลยเดี๋ยวพอถึงเรือนนายชะเอมนะท่านก็ได้เจอนายข้าแน่ๆนายข้าท่านขุนแผน
อันใดนะ ท่านเจ้าเมืองขุนแผน มาเรือนนายเชมหรือ
<laughs> ใช่ ท่านเจ้าเมืองขุนแผน นายข้าเองและข้านี่ทอสอเรียกว่าฐานสนิทติดตาม <laughs> พักหลังตามท่านไม่ค่อยทัน <laughs> ไปอย่าถามมาก ไปหานายข้าเลยไป
เดี๋ยวข้าพาไป
<laughs> ทอสอทอสอ
โอ้ย
เอายังไงดีจ๊ะยาย
ก็นั่นแหละเอายังไง นางเต้ยเอ็งไปทางโน้นนางลำดวนช่วยข้าดูแถบนี้
ยาย ยายจ๋ายาย เจอแล้วจ้า
เออ เบาๆเอ็งจะพูดเสียงดังทำไม เอ็งเจออันใดหรือ
ช่องทางหนีจ้ะยาย
จริงหรือ ที่ไหนแม่เต้ย
ที่นี่เลยจ้ะพี่ลำดวน
ที่นี่หรือ
จ้ะยาย มีทางเดียวพวกเราต้องปีนลงไป
สูงแท้จะปีนหนีได้เยี่ยงไร
ได้สิพี่ลำดวน ในห้องนอนมีผ้าปูที่นอน พวกเราเอามาฉีกผูกเป็นเชือกผ้า มัดไว้ตรงระเบียง พวกเราก็ปีนลงไปได้แล้วจ้ะ
ไหวหรือไม่จ๊ะยายต้อย
แล้วเอ็งไหวไหม
หากคิดหนีก็ต้องไหวจ้ะยาย
เออ จริงของเอ็งหากคิดหนีก็ต้องไหว ถ้าอย่างนั้นเราทำตามแผนของนางเต้ยเอ็งสองคนไปเตรียมผ้านะไป
จ้ะยาย
จ้ะยาย
เรือนหลังนี้ล่ะท่านเออท่านนะ
ข้าเป็นพลทหารนามว่าไอ้ขำ
อ่ะ ท่านขำหรือ
<laughs> โอ้โหเรียกท่านเชียวลืมแหมท่านผู้ใหญ่นี่นี่เดี๋ยวต่อหน้าท่านเจ้าเมือง อย่าเรียกว่าท่านนะ
ทำไมอ่ะเออข้าข้าข้านับถือท่านอ่ะ
นับถือขนาดไหนเขาจะเรียกว่าท่าน เดี๋ยวท่านเจ้าเมืองจะว่าเอามันข้ามขั้นตอน
เมื่อมาแล้วก็รีบขึ้นเรือนเจ้าขำ เจ้าสนทนาจนเสียเวลามากหัวแล้ว
ขอขอขอรับขอรับหยุดแล้วขอรับ <laughs> พักพักท่าน
หยุดอะไรเหรอท่าน
อืมก็บอกแล้วอย่าเรียกว่าท่านนี่ท่านเจ้าเมืองรออยู่บนเรือนไปเร็วขึ้นไปเร็วปัญหาเยอะจังท่านนี่ไปเร็วเร็ว
ใครจักไปก่อน
แม่เต้ยนำไปก่อนได้หรือไม่
อืม
ข้ายังหวั่น
พี่ลำดวน พี่ช่วยไปเปลี่ยนผ้าถุงให้ทะมัดทะแมงกว่านี้หน่อยเถิด ขณะปีนถ้าผ้าถุงหลุดเป็นเรื่องแน่
จริงด้วย งั้นข้าขอเพลาก่อน
เอ็งรีบไป
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
อืมนี่ค่ะดูสิ เออ ดี พร้อมแล้วไปกันเลยนางเต้ยไป
จ้ะยาย
นางเต้ยมันคล่องดีแท้
ไม่แปลกใจเลยจ้ะยาย นางเต้ยเคยเล่าให้ฟังสมัยตอนอยู่ป่า นางถูกฝึกให้ชำนาญในการบุกและการหนีจ้ะยาย
ไม่นึกเลย ว่านางเต้ยอายุเพียงเท่านี้แต่ผ่านเรื่องราวร้ายๆมามากนัก
ดวนยายต้อย ลงมาเร็ว
ยาย ยายจักไปก่อนหรือให้ข้าไป
เอ็งไปก่อนข้าน่ะแก่แล้วข้าขอเป็นคนสุดท้าย
ข้านะ
เออเอ็งกลัวหรือ
ยายจ๋าข้าไม่เคยผจญภัยอันใดมาก่อน ข้ากลัวนัก หากข้าพลั้งตกลงไปละจ๊ะยาย
เอ็งก็เจ็บสิวะถามได้เอ็งก็ระวังระวังจับเชือกให้มั่นและก็โรยตัวลงไปเหมือนนางเต้ยทำนั่นละไปเอ็งไป
ตกลงจะยาย
เออไป ระวังระวังล่ะ ระวังระวัง เออ
ยายเร็วยายคะ
ยาย เร็วจะยาย
เออข้าจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ อืมนางต้อยอย่ากลัวสิวะ อายุปูนนี้แล้ว หากจะต้องตกลงไปตาย ก็ถือว่าตายตามชะตากรรมก็แล้วกัน
เร็วจะยาย
เออไปเดี๋ยวนี้ล่ะ โอ้ย
ยายเร็วๆจ้า
ยายเร็ว
เอออย่าเร่งข้าสิวะ โอ้ย
ยายเร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยาย
โอ้ยอีเต้ยลำดวน
เป็นยังไงมั่ง
เฮ้ยมารีบนู้นเว้ยไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมันได้ยินแล้ว
ยายหนีเร็ว
โอ้ยข้ารู้แล้ว
พี่ลำดวนพายายต้อยหนีไปก่อนเดี๋ยวข้าจะสกัดมันไว้เอง
เออ
ยายไปเร็วจ้ายายไป
นางเต้ยเอ็งระวังตัวดีๆด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะยายข้าเคยฝึกอาวุธมารีบหนีไปเร็วไป
เออเออเออ ช่วยด้วย
ท่านรองเสียงนั่นเสียงเหมือนที่กับผมฝันขอรับ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วยจ้า
เดี๋ยวหยุด รอนางเต้ยก่อน
ช่วยด้วย ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยจ้า
นางเต้ย
ยาย
เอ็งเป็นอย่างไรบ้าง
ฉันไม่เป็นไรจ้ะยายแต่หนีต่อเถอะมันตามมาแล้ว
ไปไป ช่วยด้วย
ช่วยด้วยจ้า
นั่นไงท่านรอง
ช่วยด้วย
พวกนางกำลังหนีมาจริงๆ
เอาไงดีหัวหมู
สู้สิขอรับในฝันกับผมฆ่าพวกมันตายหมด
ฆ่าตายหมดเชียวหรือ
เพลานั้นกับผมไม่ทันคิดขอรับ
งั้นครั้งนี้คิดหน่อยนะสู้ไปถอยไปเอาให้มันบาดเจ็บก็พอ
ขอรับ
ช่วยด้วย
แม่เตย
แม่ลำดวน
พี่หัวหมู มีคนไล่ตามมาจับตัวพวกข้า
ไอ้รองเอ็งก็มาด้วยเหรอโอ้
เอาเถอะกอดยายก็เหมือนกอดข้าละกัน
แม่ลำดวน หลบไปอยู่ข้างหลังข้าก่อนเร็ว
ยายต้อยแม่เตยหลบไปอยู่ข้างหลังก่อนนะทางนี้ข้าจัดการเอง
ไป